มาแหละเนาะแต่มันก็จะซ่าหน่อยจักน้อย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็มาหาครอบครัวแม่ลูกหาพี่น้องเอ้ย เนาะ
นี่
แม่ลูกหาแม่เลี้ยงเดี่ยวฮะแหละ
ลงมานั่งอยู่หาแมว
สาวนวล
มาอยู่ในบ้านนอนเป็นนอน มาอยู่กับลูกกระต๊อบ
อยู่กัน มื้อนี้อยู่กันสองคนเนาะ นี่แหละเพื่อนจานเราอะ อยู่ตูบพี่น้องเอ้ยอยู่ตูบอยู่อันนั้น อืม โอ้ได้ผ่ายางใหม่เนาะ บ่สาดแล้วบาดนี่
เออมือหน้าบ่ตกบ่อยากหมด
แม่นบ่
โดย
บาดนี้บ่เปียกแล้วว่าบาดนี้
บ่
อันนั้นออกมาเลยไผเห็ดให้อันนี้นะ
อายนี่ไม่เห็นให้
โอ้ หายเห็ดให้แล้วบ่นี่แหละพี่น้องเอ้ย <coughs> อยู่ตู้เพราะว่าเฮือนนี่อยู่บ่ได้เขาเราออกเฮือนไปอยู่น้ำผัวแล้วก็คือ กลับมาแล้วก็ เขาจะบ่ให้อยู่นะออกไปแล้วก็คือแบบกลับมาแล้วมาอยู่พัน กลับมาอยู่คือเสียควยเสียหยังหั่นแหละเราเทิงเนาะหิก็จะบ่คือกัน บ่คือเราดุม ชาวบ้านเฮาเนี่ยเนาะ กลับมาแล้วก็ กลับมาแล้วก็อยู่เฮือนพ่อเฮือนแม่คือเก่านี่บ่ได้อยู่บ่ได้ ออกเฮือนไปแล้วคือออกไปแล้วจบ
มันก็เลย มันจะถ่ายยากในจักน้อยเนาะ
เพลงดัง
เข้ามาช่วงเวลาที่เขาเจ้าเปิดเพลงหา
ยามมื้อแลง อ่ะสบายดี โดยสบายดีสบายดีเด้ออีนาง
สวัสดี สวัสดีเพิ่น
ลูกชายไปทางใดเบิด
ไปคนเขาซอยอันนะเหือนป่า
อืม
ขออนุญาตเด้อ
ไปซอยซื่อๆบ่หรือว่าไปรับจ้าง
บ่ไปซอย
อืมไปซอยคนที่ซื่อ
คนเขา
ตาสี
คือว่าไปรับจ้าง
อด <laughs> กลางเว้นนอนบ่ได้ดอก
กลางคืนฮ้อนบ่
บ่กลางคืนเย็น
กลางคืนเย็น คือว่าเย็นเนาะ
ฮ้อนก็บ่ปานใด
คอยเราว่าใจอยากขาดบ่เลยว่าก็เย็นกลางคืน
โอ้ตัวดึงเข้าหนึ่งน้ำแล้วบ่ สบายดีสาวนวล
สบายดี
สบายดีนางก้อยนางอ้อย
ขอสิวางอยู่ใช่ปะขอสิไปเอาอันนะ
สบายดี สบายดีป้าลุงด้วยฮะ
เจ้าของให้แล้ว
สบายดีเด้อ อันนี้ไม่ข่อยดู
แล้ว
ให้สบายดีป้าลุงกับบทสบายดีบาดนี้สิกินอยู่บ่ขนมน่ะ หึ
ล้มจะเบิด
กินอยู่บ่ขนมบาดนี้
เพื่อให้พวก
กิน
ท่านอยากกินแหละสบายดีแม่
สบายดีเพิ่นน่ะ
สบายดีป้าลุงด้วยฮะ ตามมาโลด
ขอสิว่างเอาชูบ่เลยนี่เนาะ
อ่า
ฮะ ไปหั่น
โอ้ไปเฮ็ดว่าวเลยสิไปปล่อยว่าวเลย ไปไสแหละน่ะ เอายังอ่ะน่ะ ลูกอีกสามคนบ่ไปขนข้าวน่ะ
โดย
ไปขนข้าวแลเอาพี่สังเขาเจ้าให้หยัง ให้ข้าวบ่หรือให้เงิน
ไปซอยซื่อๆนี่แหละเอ้ยน้องกัน
อ๋อ
เราไปตามภาษาเด็กน้อย
อ๋อ เป็นเอื้อยน้องเนาะ
เออแบะ
อ๋อ
หาหมออ้ายหันสิเบกซอยย่อซอย ข้าวเปลือกข้าวปั้น
อืม
จะเบิ่งเด้อว่าเรา เบิ่งลูกค่อยนี่
เป็นหยัง
ตะกี้หาไข่อันนี้หาบาทหรือว่ามันโพงจะเบิ่งเบิ่งนี่
เอออย่าพา
นี่ เอา
อือๆๆๆๆ
เอายามาทานี่เด้อ
เดี๋ยวถอดเชือกอันใส่เชือก
จะเป็นสั่ง
ใส่เชือกเอาหน่อย
แต่ตอนนั้นพูดแหละ
เออ โดยๆๆมันเป็นตาสิเจ็บเนาะ
มันติดอัน
เออ
เป็นบาท
เป็นแต่เฮิงแล้ว
เออได้เลยห้าวันเลย
อ๋อ
อันนี้
บ่คนอื่นก็บ่เคยเป็นบ่
เป็นนิดนึงเป็นในมือ
เป็นคือกันเด็กน้อยเฮ้ย
ในมือนี่เช็ดเลย
จักสิทายายสั่ง
เพราะว่าแก้เสือเด็กหน่อยแก้เสือถ่ายบ่ได้เลย
เออ
นี่แหละของ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
โดย
เห็นอยู่บ่
อ่าเห็นๆลุงใจดีทั้งกทมประเทศไทย อ๋อ กลางคืนมันบ่ได้ให้บ่ซะ
เมื่อคืน เมื่อคืนนี่ไม่ได้ให้ ท่านก็ให้ตลอดเลยให้ไผ่ก็ไม่ได้มี แต่แต่เทียน
บ่ได้ทายงทายาบ่
ทายาเป็นคืออนายาสีพันค่ะมันบ่ถือ
ทายาก็ยาบ่ถูก
โดย
ยาคือยาสีฟัน
อย่าเย็นนะครับว่า
ยาทาตุ่มค่ะ
บางทีแบบเพิ่นจัดยาให้บ่ถูกเด้ไปหาแพทย์หาหมออยู่บ่
โดย ไม่ได้ไปเลย
เป่าที่บ้าน
ไปหาแพทย์หาหมอหรือ
หัวหน้าบ่มีเงิน
จะไปซื้อมาเองนะบ่
ซื้อในแกงกอกค่อยซื้อ ไม่ได้
ไปสุขศาลาอยู่นี่
ไม่ได้ไป
มีแต่เป่า
อ่า
มีเปล่าอ่ะ
เป่าน้อยที่บ้านเนี่ย
ไป
หมอในบ้านเพิ่นว่าเป็นหยังซะ
เขาเป็นอีสังเป็นเสลอว่าเป็นอีสังเป็นมักอีสัง มักไหม้ทาง
ไม่ตุ่มเดียว
เราเอิญเนาะเออเป็นตุ่ม
บ่แม่นไม่ไม่ตุ่มเดียว
บ่แม่นรองแก้วบ่
บ่แม่น
บอเขาบอกว่าแม่น
เป็นคือเด็กน้อยแล้วเนี่ยในมือเนี่ยมืดเลยเนี่ยนะ
มันเป็นตุ่มใสๆเด้ เป็นคือน้ำนองนี่ได
ตุ่มอีสุกอีใสตุ่มอีสุกอีใส
เออไม่นั่นแหละ
เป็นตุ่มอีสุกอีใสอันนี้
เป็นแบบเดียวกับลูกอันบ่าวสุกนะบ่จัก
แม่น
อืม
แบบเดียวกันเนาะ
โดย
ตุ่มอีสุกอีใสแถวนี้
มันกำลังเป็นเป่า
ไปเป่า อันนี้ เอออันนี้เพิ่นเป่าหักไม้เนาะ
โดย
เป่าลำดีคือเจออะไรเป่าดี
อ๋อนี่คือหักไม้ที่เพิ่นเป่าพุใส่น่ะแม่นบ่ที่ติดที่มันค้าง
โดย บ่เพิ่นเป่าซื่อๆแต่มีแต่เพิ่นบอกว่าเอาใบตัวนั้นตัวนี้ย่ำใส่
อืม
คน
ยำใส่แล้วมันแห้งบ่หรือมันแตก
แห้งทำเป็นอันน้ำนองมันก็แตกนั่นแหละ
โอ้มันคันตุ่มอีชุกอีไซนี่ต้องรักษาเนี่ยเจ้าบริษักยามันบ่
บ่
อันนี้
ก็มีเงินก็ไปนอนพุ่นแหล้วนำแพทย์นำหมอพุ่นแหล้ว
ซักยานะดิ
อุกใจเลยข่อยเงินก็บ่มี
ตอน เด็กหน่อยเกิดมันก็ซักยานะ
ได้สองแสนหนึ่งสองแสน
กันโรคอีสุกอีไซ
ก็นอนห้องหมอก็บ่พอแหละ
บ่ได้ดอกสองสามแสนบ่ได้
โอ้ย
พอ
เด้อบ่ได้พอ
ไปไปกวดคลินิกนี่สองสามแสนแหละ
หันไปนอนห้องหมอนะ
อ่ะ เงินสองสามแสน
โตนะมันเป็นไร
ก็ถามเขาเฮ้ย
เท่าไหร่ หลายบ่
พอนะ
หลายอยู่
จักพัน นับแล้วบ่
จักพัน
หลายหลายเข้ามาแล้วกูเนี่ยอาบน้ำ
โอ้บ่แม่นนี่
ใส่
นับเบิ่งดู
นับเบิ้งเพิ่นให้นับ
โอ้ยชื่อมานำหน่อยแล้วกินของ
ใจเลย เด็กชาว
ฮอดห้าสิบพันบ่นับเบิ่งดู
แม่พูดอะไรพูดอะไร เรามา กระเนอะเนอะไปแต่มือ
เออลูกอัน
โดย
สาวนวลพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ผู้เดียวนี่เนาะตอนนี้เนาะที่เป็นนี่เนาะ
โดย
อ่า
ตุ่มอีซูอีแซ่แล้วนะก็คือมันสิคันได้ว่ามันสิแตกมันคันบ่ได้รับได้นอนเพียงมันบ่มันหายบ่
ให้ประมาณไกลคำเท่านึงให้เจ๊งเลย
น่ะ
แกก็มรดา
มันคันเด้
แกก็มรดา
ตุ่ม
เออเน่ากัน
เขาได้นอนสี่ห้ามื้อเลย
มาหลับ
<laughs> อยากเป็นลมน้ำลูก
เน่า
ผู้น้อยนี่เนาะ
เลย
แต่ว่าตอนนี้ก็คือผู้เดียวเนาะที่เป็นนี่เนาะ
โดย
เอื้อยอ้ายมันก็บ่ได้เป็นหยังเนาะ
บ่
เออ เด็กน้อยซ้ำพี่น้องเอ้ย
แต่แต่ยังน้อยเขาก็ยังเป็นคือกัน เคยเป็นตุ่มอีซูจะแบบมันเป็นห่มน้อง
จักยายทองสิทาโดย
มันห่มน้องใสๆแล้วมันก็สิแตก
โดยแม่
ตอนมันสิห่มน้องนะโอ้ยทรมานยังไม่ได้รับได้นอนคัน
โดย
ตัวเป็นกระต้นกระโตน้ำหนาน้ำตา
อีละ สงสัยคำเด็ดทำมันคัน
คัน
รูปหัวเองนี่
คัน อะไรอะไร
โดย
อันนี้ก็บ่เคยเป็นจักเทื่อแม่นบ่ฮะก็เป็นนี้
บ่บ่เคยเป็นจักเทื่อ
อ๋อ ก็เป็นเนาะตั้งแต่เกิดบ่เคยเป็นจักเทื่อ
โดย
ก็ ถ้าเกิดเนาะผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น เบิ่งเพิ่นชมอยู่หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ดาวเจ็ด
มีความคิดความเห็นแนวใดหรือว่ามียงมียาดีจั่งใดก็ เอ่อสามารถ
บ้านเฮาเตือน
มาใส่เรือ
แนะนำมาได้
เอิ้น
ในนะนะเอ้ย
เนาะหรือว่าฝากมาได้หรือว่า จะฝากเงินฝากคำเนาะมา ช่วยเหลือเพิ่นซื้อยงซื้อยาก็ได้เพราะว่า
บ้านเฮาเอิ้นตุ่มอีสุกอีใส
จักแล้วเฮ้ย จักตุ่มหยังแหละเนาะ
เอ้า
<laughs> โดย
เว้าโลกคู่มื้อนี่
หมอเพิ่น หมอเพิ่นก็ว่าว่านี่ได้
เดือว่าห้าสิบ
อีสุกอีใสก็มันสิรักษาแนวใดบาดนี้
เออค่ะเตยาเตจีอันนั้นนะ
ก็คือแต่เกิดมาแล้วก็ให้ซักยากันโรคมันเด้เคยเห็นตีในใบนี่ตีในที่บอกว่าเป็นหมกชุกหมกไซนี่
เด้อเด้อเด้อลูกเด้อเด้อ เด้อลูกเด้อ เอามาให้น้องนั่นล่ะ
คือลูกนี่
เอามา
แต่ได้มานี่บ่ได้ไปซักยาจักเข็มเนาะ
ยังบ่ทันซัก
จะได้ในเฮือนบ่หรือได้อยู่โรงหมอ
ใดในเฮือน
โอ
ไปผากทองหาไป
้ ถามมึงดูไปถามมึงดูจีรอนะ
ยามัน
จักโต
เอามาให้น้องได้ไหม
หลายบ่
ไปเบิ่งเอง
เออห้าสิบเจ็ดพัน
มามาลูกให้น้องกิน
โอ้ย
ให้ลาวแล้ว ให้ลาวได้ซื้อ เตะเตะเตะ
สามโตต่อพัน แต่ว่าเจ้านับมึงแล้วห้าสิบเจ็ดพัน เออ
นับเพิ่นนับเลย
ห้าสิบเจ็ด สิบเจ็ดพัน
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดพัน
มามามาแม่สิตูมาเนี้ยน้องอยากนะ
อาสิกินนมบ่เนี่ย
โดย
เออเอาตุ้มๆซะ อ่ะ อ๋อเพิ่นสิกินนม ตัดไปทางนั้นเนาะ เพิ่นมาขายกิโลให้
เป็นลูกกองไปเลย
อายบ่ซุมเจ้าก็ได้เข้ากล้อง
อายแล้วชาวกองอันนี้เขาเห็นทั่วประเทศแล้วนะ
เอ้ยบ่อยากดังซั่นบ่
ดังอยู่เห็นอยู่
<coughs>
เห็นเบิด ทั่วมาเลย
อืม เอา
นี่เห็ดให้เราเฮือนนี่
คิดว่ามื้อแลงนี่สิได้หยังสู่ลูกกินสาวนวล
เห็ดให้เฮือนงามงาม ยังได้ได้จัง
บ่ คันข้อยบ่เข้ามานี่แบบบ่ได้มีได้ไข่มานี่นะมีหยังกินอยู่บ่
บ่ได้สั่งให้เขาเราจำประเด็กให้เด็กหน่อย
ให้จำปลาแดก
โดย
อืม
ที่ไหนก็ให้ใส่
ให้ลูกจำปลาแดกว่าซั่น ใครอยู่ดอกเขาแบบเด็กน้อยเนาะหลายคน กินหยังก็แซ่บพี่น้องเอ้ย
ใจไปแล้ว
<coughs> นึ่งข้าวแลงแล้วนี่
บ่ได้นึ่งนอน
แล้วแล้วบ่
บ่ได้นึ่ง
เอ่อ
ยังเครื่องติด
สิกินข้าวเย็นเอาซั่นบ่หรือสิอุ่น
กินข้าวเย็นเอา
อ๋อ กินข้าวเย็นเอาล่ะวะ เออแสดงว่าละลูกเจ้าที่ไปซอยเวียกนี่กินอยู่พุ่นบ่ ยามมื้อแลงเขากินอยู่พุ่นจังมา
บ่จังหน่อยเรามากินอยู่นี่
อืม หรือว่ากินอยู่นำป้านำลุงแบบนี้ไปซอยเวียกเพิ่นนะ
เขาบ่กินแล้วเขาบ่เคยกิน
โอ้ ต้องมากินนำแม่คือเก่า
โดย
มากินอยู่เฮือน
โดย
ถ้ามีของอยู่ของกินเพิ่นก็ให้มาอยู่บ่หรือว่าห่อข้าวให้บ่
เออถ้ามีหาเพิ่นให้
อ๋อ <coughs> ลูกเราก็หัวเยี่ยงหัวปีท้ายปีพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็บ่มีคือกัน ผัวเพิ่นก็ตายมี
อ้าว
เป็นแม่ไม้
อันนั้นก็แม่หม้ายอีก
โดย
เออ
อ่ะๆ
เอาเอาลูกเอาหลานไปซอยเนาะ
ไปดิ โดย อันนี้จอก
อันนั้นก็ผัวตายอันนี้ก็ ผัวป๋า เออ
ยานี่
ลูกหลายคือกันอีกบ่อันนั้นก็ดี
ลูกเพิ่นใหญ่เลยนี่ ใหญ่มาแล้วลูกเพิ่น
อืม <coughs> เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้บ่ได้มีไผเข้ามาหาบ่
บ่ได้หึงเลย
แต่เฮิงเลย
ตอนเพิ่นเอามาให้ขยาง
โอ้แต่ผ้ายางมาพู้ เอาผ้ายางมาปกอีบัดแฮงอบเข้าไปอีกแล้วบาดนี้
มันเปียกแล้ว
ทีแรกน่ะมันรั่วเนาะแล้วตัวนี้มาปก
โดยเปียกหมดข้างใน
ฝนบ่ตกแล้วเจ้าคือบ่รื้อออกโลดผ้ายางนี่ เอาแต่ชั้นเดียวหั้นนะมันจั่งบ่อบอ้าวแรง
ยังบ่ได้ ยันไปหันไปนี่ลูกไปขุดจิหลอกอะยันกังบ่ว่าบ่ทันเด้
อืม
ที่คอยก็ไปกับลูก
โอ้ผ้านี่ก็คักเนาะแม่นซื้อไปปกข้าวเราคือสิคัก
เป็นมา
มันแพงไหนตัวนี้นะ แพงกว่าตัวนั้นแหละ
อืม แพงแล้วมันมีแบบคอเหล็กเลยมีแบบ บ่วงเหล็ก เขาเรียกว่าอันนั้นเด้ ให้ผูกเชือกผูกหยังใส่บ่วงเหล็กเขาเอิ้น อันนี้ก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะที่
ทุกข์ยาก
ทุกข์ยากขากเขินนั่นแหละเราก็ดีเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็แม่น แต่ละมื้อนี่จักสิไปหาหยังเราก็ยากแต่ลูก คันไปก็ลูกไปนำเนาะ
โดย
มันก็สิพอได้หยังอยู่บ่จะไปกับลูกน้อยๆนี่
ก็ได้หั่นแหละกิโล
เขาเกี่ยวข้าวแล้วอยู่บ้านนี่ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างนำเขาอยู่บ่
ยังบ่ทันไป
ไปได้อยู่บ่
เขายังบ่ทันสุกปานใดนะแถวนี้
อืม <coughs> เพิ่นก็จ้างอยู่บ่คันคันข้าวสุกก็ดีแท้นี่
เออถ้าเขาสุกเพิ่นจ้าง
เออ จ้างก็บางคนเขาก็โอ๊ย เจ้ามีลูกน้อยเขาก็บ่บอกคือว่าแหละสิสิบ่ได้เวียกได้งานญ้อนพัดสิว่า
มีแต่สิไปหาซอยเอ้ยน้องแถวนี้หั่นแหละ
เออ
ยามันแตก
สิกินไข่บ่อะน่ะ สิกินไข่ดิบบ่
ต้มเอาอันได้ไฟมีเอาไปเคยหมอต้มแล้วแหละ
<laughs> หรืออยากกินหมี่บ่ ยอมกินเด้อหมี่ฮะ
โดย
ต้มหมี่ใส่ไข่กินบัดนี้กับข้าว อืม อ่ะโอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะ <coughs> สำหรับคลิปนี้มันก็สิถ่ายยาวบ่ได้เด้อเสียงเพลงพี่น้องเอ้ย
เพลงกำลังเริ่มมา
เพลงกำลังเริ่ม ที่จริงหมู่บ้านนี่ก็เออคนทุกข์ยากหลายพี่น้อง หลาย
แล้วก็เจ้าก็หมักม่วนอีก
อืม
ยามมาแรงนี่ถ่ายบ่ได้
หลายคนทุกข์คนยากบ้านนี่นะ แต่ว่าแต่ละคนมันก็บ่คือกันน่ะนะผู้หนึ่งบัดทุกข์ยากแบบเออขาดเสาหลักครอบครัว
ไป ฮัลโหลก็บอกเสือเจ้า
คืออย่างเพิ่นนี่บัด อ่าขาดเสาหลักเนาะคือบ่มีผัวแนวนี่นะเออบ่มีผู้ชาย
เด้อ
บางครอบครัวก็
เอาชายเพิ่นจับเอามือใส่รถอันนี้เอามือเด้อ
คบพ่อแม่ลูกแต่ว่าต้นทุนบ่มีแบบนี้นะ
เอามือ
เป็นหยังอีหล่ะอยากกินนมบ่นี่ก็ดี
เอามือเลี้ยง
บ่ว่าสิกินนมแม่อีกอันนี้ก็ดี
ซอยซะ
<coughs> บ่นางก้อยก้อยบ่หรืออ้อยอันนี้
อยากกินข้าวบ่จับ
อ้อย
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 อืมในประจับอันไข่
ก้อย
อืมอยากกินข้าวลูกอยากกินข้าวแหละ อ่าโอเคบัดนี้ให้ขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็สิได้จบคลิป นกมือขึ้นขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่
ต้มไข่
ขอบคุณ
ใจดีเพิ่น
กิน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ทางกทม โดยทางกทม
ทกทม
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
โดย
สาธุ
โดยโดยโดย อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะตามนั่นแหละเนาะเฮาก็สิได้ อ่าจบคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะสิได้ขอตัวลาเมื่อฝากทางผู้หลักผู้ใหญ่ในเด้อเนาะสำหรับครอบครัวนี่แหละก็
น้อง
ลูกเราแหละเนาะบ่สบายอยู่ตอนนี้ถ้าเกิดว่ามียาดีเนาะพอฮู้วิธีรักษา
ไปมียาดี
น้องเพิ่นเนาะก็ยินดีที่จะเป็นสื่อเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะอาสบายดีสาวนวล
สบายดี
โดยโดยโดยอาสบายดีสบายดีนะบัดนี้ขอไมค์ค่อย